อริยสัจสี่ เส้นทางแห่งการตื่นรู้และความพ้นทุกข์ แก่นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อริยสัจสี่ถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา เพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ และเป็นแก่นธรรมที่ทรงนำไปสั่งสอนตลอดพระชนชีพ คำว่าอริยสัจหมายถึงความจริงอันประเสริฐ หรือความจริงอันสูงส่ง ซึ่งเป็นความจริงที่อยู่เหนือความเห็นผิดและความหลง มองเห็นตามความเป็นจริง และเป็นทางออกจากความทุกข์ได้จริง ทำไมเรียกว่าแก่นธรรม ในบรรดาธรรมะนับพันนับหมื่นที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน อริยสัจสี่ถือเป็นแก่น เพราะเป็นหัวใจและเป็นรากฐานของทุกคำสอน พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะทรงเข้าใจอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง หลังตรัสรู้ก็ทรงนำอริยสัจสี่ไปสอนแก่ปัญจวัคคีย์ในปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทุกคำสอนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิ ปัญญา มรรคมีองค์แปด ล้วนอยู่ภายใต้กรอบของอริยสัจสี่ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น อริยสัจสี่จึงเป็นแก่นที่ลึกที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ความหมายของคำว่าอริยสัจ อริยะ แปลว่าประเสริฐ หรือสูงส่ง สัจ แปลว่าความจริง รวมกันหมายถึงความจริงอันประเสริฐ หรือความจริงที่ทำให้ผู้รู้เห็นตามนี้ แล้วกลายเป็นผู้ประเสริฐ อริยบุคคล อริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ทุกข์ ความจริงว่าชีวิตนี้มีทุกข์ สมุทัย ความจริงว่าทุกข์มีเหตุคือตัณหา นิโรธ ความจริงว่าทุกข์ดับได้ มรรค ความจริงว่ามีทางปฏิบัติให้ทุกข์ดับได้ คือมรรคมีองค์แปด ทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ ก่อนตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงแสวงหาวิธีพ้นทุกข์ แต่ยังไม่พบหนทาง จนกระทั่งทรงหยั่งรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งว่า ความทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิต ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีเหตุคือตัณหา ถ้าเราดับเหตุคือดับตัณหา ความทุกข์จะดับไปด้วย การดับตัณหาทำได้จริงด้วยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ความเข้าใจนี้ไม่ใช่ความเชื่อหรือความคิดตามตำรา แต่เป็นสิ่งที่พระองค์เห็นด้วยปัญญาอย่างแจ่มชัด จึงเรียกว่าตรัสรู้ ซึ่งแตกต่างจากความรู้หรือความจำ ความพิเศษของอริยสัจสี่ที่เป็นแก่นธรรม เป็นสัจธรรม คือความจริงที่มีอยู่แล้ว ไม่ขึ้นกับความเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าหรือไม่ เป็นความจริงที่เข้าถึงได้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ใครก็ตามที่ปฏิบัติตาม ก็จะเห็นผลได้จริง เป็นเหตุและผลที่สมบูรณ์ ชี้ให้เห็นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และวิธีดับทุกข์ ครบถ้วนเป็นระบบ เป็นเส้นทางปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ให้รู้เฉยๆ แต่สอนให้ลงมือปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ความสำคัญที่ทำให้เป็นแก่น เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะเป็นทางออกจากความทุกข์ที่ทุกคนเผชิญ เป็นความจริงสากล ใช้ได้กับทุกคน ทุกยุค ทุกสมัย เป็นที่มาของธรรมะอื่นๆ ทั้งหมด เช่น ศีล สมาธิ ปัญญา ทำให้ผู้เข้าใจและปฏิบัติได้ เห็นความจริงตามที่เป็น จิตใจจะสงบและเป็นอิสระจากความทุกข์ แก่นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คืออริยสัจสี่ เพราะเป็นความจริงอันประเสริฐที่ชี้ให้เห็นปัญหาของชีวิต เหตุของปัญหา วิธีดับ และทางปฏิบัติที่ดับได้จริง เป็นทางสายกลางที่ทุกคนปฏิบัติได้ และทำให้เข้าถึงความสงบเย็นอย่างแท้จริง ทุกข์ ทุกขอริยสัจ ความจริงของชีวิต ทุกข์คือความจริงแรกที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ รูปแบบของทุกข์มีมากมาย เช่น การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจ ความปรารถนาแล้วไม่ได้สมหวัง แม้แต่ความสุขก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ เพราะสุขนั้นไม่เที่ยง อยู่ได้ไม่นานก็ต้องแปรเปลี่ยน เมื่อเข้าใจทุกข์ตามความเป็นจริง จะทำให้เราไม่หลงยึดติดกับสิ่งที่เป็นเพียงชั่วคราว ความหมายของทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนา คำว่าทุกข์ไม่ได้หมายถึงเฉพาะความเจ็บปวดหรือความเศร้าโศกเท่านั้น แต่หมายถึงลักษณะโดยรวมของชีวิตที่ถูกกดทับ ไม่มั่นคง แปรปรวน และไม่นำมาซึ่งความอิ่มใจที่ยั่งยืน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีความไม่สมบูรณ์ ไม่เที่ยง และเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกขัดเคืองหรือไม่พอใจ ไม่ว่าจะแรงหรือเบา ชัดหรือแฝงอยู่ก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงจำแนกทุกข์ไว้อย่างละเอียด ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระองค์ทรงแสดงรายละเอียดของทุกข์ไว้ว่า ชีวิตนี้มีทุกข์ดังนี้ ชาติปิทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส สุปายาส ความเศร้า ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ล้วนเป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkha ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบ เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkha พลัดพรากจากสิ่งที่รัก เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkha ปรารถนาแล้วไม่ได้ตามต้องการ เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkha โดยสรุปแล้ว การยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นทุกข์ ทุกข์แบบชัดเจนกับทุกข์แบบแฝง พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์มีทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทุกข์ชัดเจน เช่น ความเจ็บป่วย ความสูญเสีย ความผิดหวัง ทุกข์แฝง เช่น ความกังวล ความเบื่อหน่าย ความรู้สึกไม่สมบูรณ์ ความหวาดกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้ว แม้กระทั่งความสุขเองก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ เพราะสุขนั้นไม่เที่ยง และก่อให้เกิดความยึดติด ทำให้ต้องทุกข์เมื่อมันหมดไป ทำไมพระพุทธเจ้าทรงเน้นให้รู้ทุกข์ ทุกข์เป็นความจริงที่เรามักหลีกหนีหรือละเลย แต่พระองค์ทรงชี้ว่า การเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่เพื่อให้จมอยู่ในความเศร้า แต่เพื่อให้เห็นสภาพแท้จริงของชีวิต และเลิกหลงคิดว่าชีวิตต้องเป็นไปตามใจหวังเสมอ เมื่อรู้ทุกข์อย่างลึกซึ้ง จะเห็นว่าทุกข์มีเหตุ มีที่มา ทำให้เราสามารถหาทางพ้นทุกข์ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เพราะผู้ที่ไม่รู้ทุกข์จริง จะไม่คิดหาทางพ้นทุกข์ และจะยังคงติดอยู่ในวงจรเดิม ทุกข์เกี่ยวข้องกับอนิจจังและอนัตตา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง อนิจจัง แปรปรวนและแตกดับไป เมื่อสิ่งที่เราไปยึดถือว่าเป็นของเราเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เกิดทุกข์ เพราะแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ อนัตตา ความไม่เข้าใจในความไม่เที่ยงและความไม่มีตัวตนนี้เองเป็นรากเหง้าของทุกข์ ประโยชน์ของการเข้าใจทุกข์อย่างแท้จริง ทำให้ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้ดีขึ้น ลดความโกรธ เกลียด และความรู้สึกว่าโลกไม่เป็นไปตามใจเรา สอนให้ไม่ยึดติดและรู้จักปล่อยวาง ทำให้จิตใจสงบ เบา และเป็นอิสระมากขึ้น ทุกข์ ทุกขอริยสัจ คือความจริงที่ชีวิตนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ใช่แค่ความเศร้าหรือเจ็บปวด แต่หมายถึงสภาพที่ชีวิตนี้มีความไม่สมบูรณ์ เปลี่ยนแปลง และบีบคั้นอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริง เพื่อจะได้ไม่หลงยึดติด และเริ่มเดินสู่หนทางพ้นทุกข์ สมุทัย สมุทัยอริยสัจ เหตุแห่งทุกข์ เมื่อรู้ว่าทุกข์มีจริง พระพุทธเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งทุกข์ สิ่งนั้นคือ ตัณหา ความอยาก ความทะยานอยาก กามตัณหา อยากได้สิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินทางประสาทสัมผัส ภวตัณหา อยากเป็น อยากมี วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไป ตัณหาทำให้จิตใจเราร้อนรุ่ม กังวล และเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง การรู้จักสมุทัยจะทำให้เรารู้ว่า ความทุกข์ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากความยึดมั่นภายในใจเราเอง ความหมายของสมุทัย สมุทัยแปลว่า เหตุเกิดขึ้น หรือต้นเหตุ ในที่นี้หมายถึงต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นตัณหา คือความอยาก ความกระหาย ความทะยานอยากที่เกิดขึ้นในจิตใจ ตัณหาไม่ใช่แค่ความอยากทั่วไป แต่เป็นความอยากที่ทำให้ใจร้อนรุ่ม ขุ่นมัว และก่อทุกข์ต่อไป ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะทุกข์ในชีวิตเราไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่จิตใจไปยึดติดหรืออยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจ ตัวอย่างเช่น เราอยากได้สิ่งที่ชอบ แต่เมื่อไม่ได้ ทุกข์ เราอยากให้สิ่งที่ดีอยู่กับเราตลอดไป แต่สิ่งนั้นแปรเปลี่ยน ทุกข์ เราอยากให้สิ่งที่ไม่ดีหายไป แต่หายไปไม่ได้ ทุกข์ ตัณหาจึงเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟแห่งความทุกข์ลุกโชนขึ้นมา พระพุทธเจ้าทรงจำแนกตัณหาเป็นสามประเภท เพื่อให้เข้าใจว่าตัณหาครอบคลุมความอยากทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดูดีหรือไม่ก็ตาม พระองค์จึงจำแนกออกเป็นสาม คือ กามตัณหา ความอยากได้ในสิ่งที่ให้ความสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เช่น อยากได้ของอร่อย อยากได้คำชม อยากได้ความสุขสบาย ภวตัณหา ความอยากเป็น อยากมี อยากสำเร็จ อยากมีชื่อเสียง อยากให้ตนเองอยู่ตลอดไป เป็นความอยากที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตัวตน เช่น อยากเป็นคนรวย อยากเป็นคนพิเศษ วิภวตัณหา ความอยากไม่ให้เป็น อยากให้สิ่งไม่ดีหายไป อยากหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบ เช่น อยากให้ความเจ็บป่วยหายไป อยากให้ความทุกข์ทางใจหายไปทันที ความต่างระหว่างตัณหากับความตั้งใจดี พระพุทธเจ้าทรงแยกความแตกต่างระหว่างความอยากที่เกิดจากกิเลสกับความตั้งใจดีที่เกิดจากปัญญา ตัณหามักมาพร้อมความร้อนรุ่ม กังวล ยึดติด ผลักไส เกิดแล้วใจไม่สงบ ความตั้งใจดี ฉันทะ เป็นความอยากที่สงบ เย็น และพร้อมยอมรับผล ไม่ทำให้ใจเป็นทุกข์ การรู้จักแยกสองสิ่งนี้จะช่วยให้เราปฏิบัติในทางที่ไม่สร้างทุกข์เพิ่ม ตัณหาเชื่อมโยงกับอุปาทาน ความยึดมั่น ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีความอยาก ใจจะไปยึดสิ่งนั้นเป็นของเรา เมื่อยึดมั่น ทุกครั้งที่สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ใจเป็นทุกข์ ดังนั้น ตัณหาเปรียบเหมือนต้นไม้ที่งอกขึ้นมา อุปาทานเปรียบเหมือนรากที่หยั่งลึกลงไปยึดดินไว้ ทำให้ถอนตัวได้ยากขึ้น ตัณหาเป็นวงจรที่ต่อเนื่อง พระองค์ทรงอธิบายในปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะมีเวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ทำให้เกิดตัณหา เพราะมีตัณหาทำให้เกิดอุปาทาน ความยึดมั่น อุปาทานทำให้เกิดภพ ชาติ ชรา มรณะ เป็นต้น ซึ่งเป็นความทุกข์ต่อไป ถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริง เราจะติดอยู่ในวงจรนี้ไม่รู้จบ ทำไมการรู้เหตุแห่งทุกข์จึงสำคัญ ช่วยให้เรามองทุกข์อย่างมีเหตุผล แทนที่จะโทษโชคชะตาหรือคนอื่น ทำให้รู้ว่าการดับทุกข์ต้องดับที่เหตุ คือตัณหา ไม่ใช่แค่จัดการสิ่งภายนอก เมื่อเห็นตัณหาในใจ เราจะรู้เท่าทัน และไม่ตามใจตัณหาทุกครั้ง สมุทัย สมุทัยอริยสัจ คือความจริงว่าเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ในชีวิตเรา ไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือตัณหา ความอยากที่ร้อนรุ่มและยึดติดในใจ เมื่อเข้าใจสมุทัย เราจะเห็นว่าทุกข์มีเหตุ เมื่อดับเหตุ ทุกข์ก็ดับได้จริง นิโรธ นิโรธอริยสัจ ความดับทุกข์ นิโรธคือความดับเย็น ความสิ้นสุดของตัณหาและความยึดติด เมื่อใจหมดตัณหา ใจจะสงบเย็น ปลอดโปร่ง และเป็นอิสระ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความดับทุกข์นี้เป็นไปได้จริง ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย แต่เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติสามารถประสบได้ด้วยตนเอง เรียกว่า นิพพาน คือสภาวะแห่งความดับกิเลสและดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ความหมายของนิโรธ นิโรธในภาษาบาลี แปลว่า การดับ ความสิ้นไป การระงับ หรือการดับเย็น ในทางพุทธศาสนา หมายถึง ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาและอุปาทาน ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อตัณหาและความยึดมั่นดับ ความทุกข์ก็ย่อมดับไปโดยสิ้นเชิง นิโรธไม่ได้หมายถึงการหนีจากโลกหรือทำลายชีวิต แต่เป็นสภาวะที่ใจหมดสิ้นความอยาก ความยึดติด และความเร่าร้อน จึงสงบและเป็นอิสระอย่างแท้จริง นิโรธกับนิพพาน นิโรธและนิพพานคือเรื่องเดียวกันในแง่ความหมาย นิโรธคือการดับทุกข์ การสิ้นสุดของเหตุแห่งทุกข์ ตัณหา นิพพานหมายถึง ภาวะแห่งความสงบเย็น ดับกิเลสและตัณหาโดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นิพพานคือนิโรธของตัณหา ความโกรธ ความหลง เมื่อสิ่งเหล่านี้ดับ ใจจะหมดทุกข์ ลักษณะของนิโรธ เป็นสภาวะที่สงบ เย็น เป็นอิสระ ไม่มีความเร่าร้อนจากความอยาก ความเกลียด และความยึดติด เป็นสภาพที่เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลของการปฏิบัติ เป็นสภาพที่ไม่เกิดดับ ต่างจากความสุขทางโลกที่มาแล้วก็ไป นิโรธเป็นสภาพที่ไม่ผันแปร เพราะหมดเชื้อเพลิงคือกิเลส ทำไมพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนิโรธ เพื่อให้เห็นว่าความทุกข์ที่เราประสบไม่ใช่สิ่งที่ต้องทนรับตลอดไป และไม่ใช่สิ่งที่แก้ไม่ได้ เมื่อมีเหตุ ตัณหา มีทุกข์ เมื่อดับเหตุ ตัณหา ทุกข์ก็ดับ นี่เป็นหลักการที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือทุกสิ่งอิงอาศัยเหตุปัจจัย เมื่อเหตุสิ้น ผลก็สิ้น นิโรธเกิดขึ้นได้อย่างไร นิโรธจะเกิดขึ้นได้จากการปฏิบัติ คือการละตัณหาได้ด้วยปัญญา และเดินตามหนทางแห่งมรรคมีองค์แปด ได้แก่ ความเห็นชอบ ความคิดชอบ การพูดชอบ การทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งมั่นของจิตชอบ เมื่อตัณหาถูกละไปทีละน้อย ความทุกข์ก็ดับทีละน้อย จนถึงที่สุดคือความดับเย็นโดยสิ้นเชิง นิโรธไม่ใช่การทำลายชีวิตหรือความรู้สึก หลายคนเข้าใจผิดว่า ดับตัณหาหมายถึงไม่เหลืออะไร ไม่รู้สึกอะไร ซึ่งไม่ถูกต้อง นิโรธไม่ใช่ความว่างเปล่าที่เย็นชา แต่เป็นภาวะที่ใจยังมีความรู้สึก แต่สงบ เย็น ไม่ถูกรบกวนด้วยความโลภ โกรธ หลง ใจยังรู้จักความสุข แต่เป็นสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก ความสุขของนิโรธต่างจากสุขทางโลกอย่างไร สุขทางโลกเกิดจากได้สิ่งที่อยาก พอได้แล้วก็กลัวจะเสีย สุดท้ายทุกข์เมื่อเสียไป สุขจากนิโรธเกิดจากความหมดสิ้นความอยาก ไม่มีสิ่งใดมากวนใจ ใจสงบและเบาสบายอย่างแท้จริง สุขนี้จึงมั่นคงและไม่ขึ้นกับเงื่อนไขภายนอก นิโรธในชีวิตประจำวัน แม้ยังไม่ถึงนิพพาน แต่เราสามารถสัมผัสนิโรธชั่วคราวได้ เช่น ตอนที่ปล่อยวางความโกรธ ใจสงบขึ้น ตอนที่ไม่ยึดติดกับความสำเร็จ ใจโปร่งเบา ตอนที่รู้เท่าทันความอยากแล้วไม่ตามใจมัน ใจจะเย็นขึ้น นี่คือลักษณะของนิโรธที่ทุกคนสัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน นิโรธ คือ ความจริงว่าความทุกข์สามารถดับได้ เมื่อเหตุคือตัณหาดับ ทุกข์ก็หมดไป เป็นภาวะที่ใจสงบ เย็น เป็นอิสระ และเป็นสุขที่มั่นคง พระพุทธเจ้าทรงสอนนิโรธเพื่อให้เรารู้ว่า ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทนถาวร แต่มีทางดับได้จริง ด้วยการละเหตุคือตัณหา มรรค มรรคอริยสัจ ทางสู่ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ เรียกว่ามรรคมีองค์ 8 ได้แก่ ความเห็นชอบ เข้าใจทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคอย่างถูกต้อง ความดำริชอบ คิดในทางที่เป็นกุศล วาจาชอบ พูดในทางที่ดี ไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น การงานชอบ เลี้ยงชีพโดยสุจริต ความเพียรชอบ เพียรละความชั่ว ทำความดี ความระลึกชอบ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ความตั้งใจมั่นชอบ มีสมาธิ จิตแน่วแน่ไม่วอกแวก ความพากเพียรชอบ อุตสาหะไม่ย่อท้อ เมื่อเราปฏิบัติตามมรรค จิตใจจะสงบ สว่าง และค่อยๆ ก้าวพ้นจากความทุกข์ไปสู่ความสุขที่แท้จริง ความหมายของมรรค มรรคในภาษาบาลี แปลว่าทางหรือหนทาง ในที่นี้หมายถึงหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ คือทำให้ตัณหา เหตุแห่งทุกข์ ดับ จนถึงนิโรธ ความดับทุกข์ได้จริง พระพุทธเจ้าทรงสรุปมรรคนี้ไว้ชัดเจนว่า เป็นอริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นเส้นทางสายกลาง ไม่ตึงหรือหย่อนไปในความสุขแบบโลกีย์ กามสุขัลลิกานุโยค หรือความทรมานร่างกายเกินไป อัตตกิลมถานุโยค อริยมรรคมีองค์ 8 หนทางที่สมบูรณ์ อริยมรรคมีองค์ 8 เป็นหนทางที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต คือความคิด คำพูด การกระทำ และจิตใจ โดยแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆ ดังนี้ 1. ปัญญา ปัญญาสิกขา สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือการเข้าใจชีวิตและโลกตามความเป็นจริง เห็นอริยสัจสี่ว่ามีทุกข์ ทุกข์มีเหตุ ทุกข์ดับได้ และมีทางดับทุกข์ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดในทางที่เป็นกุศล เช่น ความคิดละบาป ความคิดไม่พยาบาท ความคิดเมตตา ไม่คิดเบียดเบียน 2. ศีล ศีลสิกขา สัมมาวาจา การพูดชอบ พูดจริง ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย ไม่เพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ เว้นการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียน ไม่ค้าขายสิ่งที่ทำร้ายผู้อื่น เช่น อาวุธ เหล้า ยาพิษ สัตว์เป็นๆ เพื่อฆ่า 3. สมาธิ สมาธิสิกขา สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เกิดขึ้นใหม่ เพียรทำความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิด และทำความดีที่เกิดแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น สัมมาสติ ความระลึกชอบ มีสติรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรมตามความเป็นจริง ไม่เผลอไปตามอารมณ์ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ทำใจให้มั่นคง แน่วแน่ในสิ่งที่ควร คือเจริญสมาธิที่ประกอบด้วยปัญญา ให้จิตสงบ เห็นความจริง ทำไมต้ององค์ 8 ครบถ้วน ทั้ง 8 ข้อเป็นระบบที่ทำงานเกื้อกูลกัน ไม่ใช่เลือกทำข้อใดข้อหนึ่งแล้วพอ เริ่มจากปัญญา ทำให้มีความคิด คำพูด การกระทำที่ถูกต้อง เกิดความสงบทางใจ สมาธิที่มั่นคงทำให้ปัญญาแหลมคมขึ้น เห็นตัณหาและดับตัณหาได้จริง ทั้งหมดนี้รวมเป็นหนทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าพาให้ถึงความพ้นทุกข์ มรรคกับชีวิตประจำวัน มรรคไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะนักบวช แต่เป็นสิ่งที่นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ เช่น สัมมาทิฏฐิ เข้าใจว่าโลกไม่เที่ยง จะได้ไม่ยึดติด สัมมาวาจา ฝึกพูดให้สร้างสรรค์ ลดปัญหาความขัดแย้ง สัมมาสติ มีสติรู้ตัวเวลาโกรธหรือดีใจมาก จะได้ไม่เผลอทำชั่ว สัมมาวายามะ เพียรละนิสัยไม่ดีและสร้างนิสัยดี ทุกครั้งที่เราปฏิบัติ เรากำลังเดินบนหนทางดับทุกข์ แม้จะยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่ใจก็สงบและเบาขึ้น มรรคคือเหตุ ความดับทุกข์คือนิโรธ พระพุทธเจ้าสอนว่า มรรคเป็นเหตุ นิโรธเป็นผล เมื่อเดินตามมรรค ตัณหาจะค่อยๆ เบาบางและดับไป ใจจะสงบและพ้นทุกข์ มรรค มรรคอริยสัจ คือหนทางสู่ความดับทุกข์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และทรงสอนเป็นหนทางสายกลาง ไม่ตึง ไม่หย่อน ครบถ้วนทั้งความคิด คำพูด การกระทำ และการฝึกจิต เมื่อลงมือปฏิบัติจริง ใจจะสงบเย็น ไม่เร่าร้อนจากตัณหา และจะค่อยๆ เข้าสู่ความสุขที่มั่นคง อริยสัจสี่กับชีวิตประจำวัน อริยสัจสี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของนักบวช แต่เป็นแนวทางที่ทุกคนสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น เมื่อเจอความทุกข์ให้รู้เท่าทันว่าเป็นธรรมดาของชีวิต มองหาสาเหตุของความทุกข์ในใจ ไม่โทษคนอื่น ฝึกลดความอยาก ความยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ใช้ชีวิตตามมรรค เช่น ฝึกสติ พูดดี คิดดี เพียงเท่านี้ชีวิตจะเบาขึ้น มีความสงบภายใน และพบความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก พระพุทธเจ้าตรัสว่า อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นหัวใจของพระธรรมที่ทุกคนควรเรียนรู้ เพราะเมื่อเข้าใจและนำมาปฏิบัติ จะช่วยให้ชีวิตพ้นทุกข์หรือทุกข์น้อยลง แม้เราอาจยังไม่ถึงนิพพาน แต่สามารถนำหลักนี้มาใช้จัดการความทุกข์ ความเครียด ความกังวล และความยึดติดในชีวิตประจำวันได้ 1. ทุกข์ รู้จักทุกข์ตามความเป็นจริง ทุกข์ในชีวิตประจำวันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เช่น ความตายหรือความเจ็บป่วยเสมอไป แต่รวมถึงความหงุดหงิดที่รถติด ความน้อยใจเมื่อคนอื่นไม่ชม ความเครียดจากงาน ความกลัวอนาคต พระพุทธเจ้าสอนให้รู้เท่าทันทุกข์ เห็นว่าทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อเห็นอย่างนี้ใจจะไม่ต่อต้านหรือโทษใคร ไม่ซ้ำเติมทุกข์ด้วยการคิดวนซ้ำๆ แต่เรียนรู้ที่จะยอมรับและอยู่กับทุกข์อย่างมีสติ เช่น รู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังโกรธ รู้ว่านี่คือความผิดหวังไม่ใช่ตัวเรา ความรู้ตัวนี้จะทำให้ทุกข์เบาลง 2. สมุทัย มองให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ พระองค์สอนว่าทุกข์ไม่ได้มาจากภายนอกเท่านั้น แต่มาจากตัณหา ความอยาก และความยึดติดในใจเอง ในชีวิตประจำวันเราลองฝึกสังเกตว่าทำไมเราทุกข์ เพราะอยากได้ อยากเป็น หรืออยากไม่ให้เป็น เช่น โกรธเพื่อน เพราะอยากให้เขาพูดดีๆ กับเรา ทุกข์เพราะงานเครียด เพราะอยากให้งานเสร็จสมบูรณ์ไม่มีปัญหา การเห็นเหตุแห่งทุกข์ทำให้เราเข้าใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรือสถานการณ์เสมอ แต่อยู่ที่ความอยากและความยึดมั่นในใจเราเอง เมื่อเห็นเราจะไม่โทษใคร และเริ่มลดตัณหาได้ 3. นิโรธ เชื่อมั่นว่าทุกข์ดับได้ ในชีวิตประจำวัน การดับทุกข์อาจไม่ได้หมายถึงความสิ้นตัณหาตลอดไปแบบพระอรหันต์ แต่หมายถึงการวางลงชั่วคราว ใจจะสงบขึ้น เช่น ปล่อยความคาดหวังที่สูงเกินไป ยอมรับว่าคนอื่นไม่ต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ ลดความอยากเป็นที่หนึ่ง อยากให้คนชอบ เมื่อตัณหาลดลง ใจจะสงบและเป็นอิสระ ความทุกข์ก็ลดลงหรือหายไปช่วงหนึ่ง นี่คือลักษณะของนิโรธที่ทุกคนสัมผัสได้จริง 4. มรรค ทางปฏิบัติให้พ้นทุกข์ ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำมรรคมีองค์ 8 มาปรับใช้ได้ เช่น สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เข้าใจว่าโลกไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนได้ ใจจะไม่ยึดติด สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดในทางที่ดี เช่น เมตตา ไม่พยาบาท ไม่อิจฉา สัมมาวาจา การพูดชอบ พูดดี ลดปัญหาความขัดแย้ง สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ เลือกอาชีพหรือวิธีหาเงินที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละความคิด ความพูด ความทำที่เป็นอกุศล และเพิ่มกุศล สัมมาสติ ความระลึกชอบ มีสติรู้ทันจิตใจ เช่น ตอนโกรธ ดีใจ หรือเสียใจ สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ ฝึกจิตให้สงบ เช่น นั่งสมาธิหรือเดินจงกรม สรุปให้เห็นภาพ ทุกข์ ความจริงว่าชีวิตมีทุกข์ สังเกตอารมณ์ ความไม่พอใจ เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้น สมุทัย เหตุแห่งทุกข์คือตัณหา สังเกตความอยาก ความยึดติด นิโรธ ความดับทุกข์ ฝึกปล่อยวาง ลดความอยาก ใจสงบขึ้น มรรค ทางดับทุกข์ ใช้มรรคมีองค์แปดในความคิด คำพูด การกระทำ อริยสัจสี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นแนวทางใช้ชีวิต เมื่อเรานำมาใช้ ใจจะไม่ฟุ้งซ่านเพราะยึดติดน้อยลง ลดความโกรธ อิจฉา หงุดหงิด ใจเบาและสงบขึ้น แม้ต้องเผชิญปัญหา ชีวิตจะค่อยๆ ใกล้ความสุขที่มั่นคง ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก สรุป อริยสัจสี่เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งและเรียบง่ายในขณะเดียวกัน ทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะทุกข์น้อยหรือมาก ด้วยการเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ ดับตัณหา และเดินตามมรรค เมื่อเข้าใจและปฏิบัติได้ จะพบว่าความสุขแท้จริงอยู่ในใจเรานี่เอง